Took the highs with the lows. Now I'm living my life and I'm doing just fine.
ชื่นชมถิ่นคนดี กะหล่ำปลีและอ้อยหวาน ลำธารห้วยสายบาท เห็ดธรรมชาติป่าโคกขาว กราบเจ้าหลวงปู่หิน อำเภอชื่นชม ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัดมหาสารคาม ห่างจากตัวจังหวัดมหาสารคามประมาณ 70 กิโลเมตร มีพื้นที่การปกครองแบ่งออกเป็น 4 ตำบล 47 หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น 24,373 คน ประชากรส่วนใหญ่เป็นวัยแรงงานตอนปลาย และเป็นผู้สูงอายุมากถึงร้อยละ 17 การดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอชื่นชม โดยการนำของว่าที่เรือตรีธราทิพย์ พหลภิญโญ นายอำเภอชื่นชม ร่วมกับเครือข่ายสุขภาพอำเภอชื่นชม หน่วยงานภาครัฐและเอกชน โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนในอำเภอชื่นชม มีคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืน โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการดำเนินการพัฒนาคุณภาพชีวิต เริ่มตั้งแต่การวิเคราะห์ชุมชน การค้นหาปัญหา รวบรวมประเด็น รับฟังข้อคิดเห็นของประชาชน ผ่านโครงการสานสัมพันธ์ ยามแลงฮักแพงเบิ่งแยงกัน ในพื้นที่ทุกตำบล มีการลงนามบันทึกข้อตกลงในการพัฒนาคุณภาพชีวิตจำนวน 3 ประเด็น 14 เป้าประสงค์ 54 ตัวชี้วัด มีการถ่ายทอดนโยบายลงสู่ระดับตำบล หมู่บ้าน และมีการดำเนินงานตามประเด็นหลัก 3 ประเด็นดังนี้ ประเด็นที่ 1 คนมหาสารคามทุกช่วงวัย คุณภาพชีวิตดี มีอายุยืนยาว จำนวน 4 เป้าประสงค์ 21 ตัวชี้วัด มีการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดในอำเภอชื่นชม โดยใช้ชื่นชมโมเดล ดำเนินการใน 4 มิติ ภายใต้หลักการ 5 ชัด และมีขั้นตอนการดำเนินการแบบเข้าใจ เข้าถึง พัฒนาในกลุ่มเสี่ยง 4 จ ในกลุ่มผู้ค้าและผู้เกี่ยวข้อง และ 5 ย ในกลุ่มผู้เสพและผู้ป่วย มีโครงการขับเคลื่อนการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ชุมชนล้อมรัก ในตำบลต้นแบบ 2 ตำบล ได้แก่ ตำบลชื่นชม และตำบลหนองกุง มีการขับเคลื่อนโครงการ To be Number One ในสถานศึกษา ชุมชนและสถานประกอบการ ติดตามเยี่ยมบ้านกลุ่มเปราะบาง และผู้ด้อยโอกาสในชุมชน มีการทำไม้เท้าพยุงกายจากวัสดุในชุมชน ยกระดับการดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรัง โดยการสร้างอสม.บัดดี้ ชุมชนรักไต เพื่อดูแลผู้ป่วยในชุมชน ประเด็นที่ 2 มหาสารคามเมืองน่าอยู่ สู่จังหวัดสุขภาพดี เมืองปลอดภัย เมืองสะอาด เมืองสีเขียว และเมืองสุขภาพดี มีมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุ โดยมีกิจกรรมชุมชนหัวแข็ง สวมหมวกนิรภัย 100% รณรงค์การลดขยะที่ต้นทาง มีการใช้ถังขยะเปียกในทุกครัวเรือน ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตามโครงการบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง สวนครัวสาธารณะ ตามโครงการอำเภอนี้มีรัก ปลูกผักแบ่งปัน กิจกรรมลุงโยพาหนูปลูกในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตามโครงการเสริมทักษะชีวิตใหม่เยาวชนไทยสร้างอาหารเป็น ส่งเสริมการออกกำลังกายในทุกชุมชน เป็นประจำทุกสัปดาห์ มีบุคคลต้นแบบด้านอายุยืน ที่มีอายุยืนมากกว่า 100 ปี มาร่วมออกกำลังกาย เพื่อเป็นต้นแบบในการสร้างสุขภาพดีและอายุยืน
Yeah, I can be such a mess now.
ประเด็นที่ 3 การพัฒนาคุณภาพเด็กเล็ก เพื่อเด็กอัจฉริยะ และมีทักษะชีวิตยืนยาว จำนวน 5 เป้าประสงค์ 15 ตัวชี้วัด มีการส่งเสริมการใช้เกลือไอโอดีนในหญิงตั้งครรภ์และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มีกองทุนเกลือไอโอดีนในทุกชุมชน เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการใช้เกลือไอโอดีนในทุกครัวเรือน การส่งเสริมโภชนาการและพัฒนาการเด็ก โดยการมอบชุดของขวัญสำหรับเด็ก จากโครงการถนนสายบุญอิ่มรัก และกองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอชื่นชม โครงการมหัศจรรย์พันวันเพื่อส่งเสริมพัฒนาการตั้งแต่อยู่ในครรภ์ การตรวจพัฒนาการในคลินิกเด็กดีในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่ง ด้วยความร่วมมือของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน พลังคน พลังพชอชื่นชม เพื่อคนชื่นชมมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
I ain't perfect.